สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาที่แสงหิรัญคอฟฟี่นะครับ สาขานี้จะเป็นสาขาที่สองนะครับ สาขาแรกจะอยู่ตรงข้างที่ดินนะครับ mark จุดนะครับ
เราจะ
เริ่มต้นตรงหน้าอบตบางบุตรนะครับเลี้ยวเข้ามาตรงด้านข้างซอยอบตบางบุตรเลยจ้า ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับขับมาสักพักหนึ่งนะครับ
แล้ว
แล้วก็เข้าสู่เขตทุ่งนาจ้า
Wow.
บรรยากาศ
ทุ่งนานะครับ อากาศดีๆเลยจ้า แถวนี้โล่งๆเลยจ้ะขับมาผ่านโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปแล้วก็จะเจอแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ถึงแสงหิรัญคอฟฟี่เลยนะครับพอมาถึงแล้วเราก็หาที่จอดรถกันได้เลยจ้า ที่จอดรถกว้างนะครับ สะดวกสบายเลยจ้า พอจอดรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินขึ้นไปข้างในร้านกันเลยจ้า
เนี่ยนะ
ครับ บรรยากาศร้านสวยๆเลยจ้า วิวทุ่งนาเลยครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ดูบริเวณรอบๆร้านเขานะสวยมากจ้า
ครับ
วิวป่าวิวเขาวิวทุ่งนามาครบนะครับพอมาถึงข้างในแล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์กันเลยจ้า สั่งเครื่องดื่มเลือกเบเกอรี่ไปนั่งทานกันนะครับ เบเกอรี่ที่นี่เขาสวยๆนะครับ หน้าตาดีมากครับ รสชาติอร่อยน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ละรสชาติตกแต่งหน้าตาได้น่าทานมากครับ
บรรยากาศร้านนะครับ ตกแต่งร้านนะครับ จัดร้านได้สวยนะครับ น่านั่งเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศรอบๆร้านก็สวยมากๆเลยนะครับ
บรรยากาศ เนี่ยครับ
บรรยากาศทุ่งนานะครับ มองเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะครับ มุมกว้างๆนะเราสามารถลงไปถ่ายรูปข้างล่างได้นะครับ
นะครับ
สวยๆเลยจ้า หลังจากที่เรามาได้สักพักหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็ทยอยกันมาเยอะเลยนะครับ เรานั่งรอไม่นานนะครับ เบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มของเราก็มาที่โต๊ะแล้วจ้า นี่ครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ หลากหลายเมนูที่เราสั่งไปนะครับ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่เลยจ้า เบเกอรี่ที่นี่ของเขาคือเกรดดีมากนะครับ รสชาติก็แสนจะอร่อยเลยจ้า ว่าแล้วเราก็ลงมือทานกันเลยนะครับ น้องฮาน่าก็ไม่รอช้าจ้า
มานั่งกิน
อยากกินสตรอเบอรี่แหละ เอ้ายังไม่กัด
เดี๋ยวมัน
ได้เค้กสตรอเบอรี่แล้วน้องก็อร่อยใหญ่เลยจ้า เครื่องดื่มกาแฟที่นี่ของเขาก็รสชาติถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อร่อยมากๆเลยจ้า เค้กที่นี่รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ ดูจากสีหน้าแล้วก็ท่าทางการกินก็น่าจะรู้นะครับ ดูจากสีหน้าแล้วก็อารมณ์คือฟินมากจ้า อร่อยอร่อยเลยนะครับ บรรยากาศในร้านที่นี่นะครับ คือทานไปถ่ายรูปไปนะครับ ได้ feel สุดๆนะครับ มีเพลงกล่อมเบาๆด้วยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ทั้งภายในร้านบรรยากาศด้านในแล้วก็ด้านนอกร้านนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ มีดอกมงดอกไม้สวยๆด้วยจ้า
คลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ก่อน
กลับเราก็ถ่ายวิวภูเขาสวยๆมาให้ชมกันด้วยจ้า บ๊ายบายนะครับ